มาตามชุดรวมของเราพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยชุดรวมเนาะแล้วก็ทุกหุ้นทุกหุ้นทุกหวย ทุกหวยทุกหุ้น และข้างล่างนี่มันคืออะไรเนี่ย <laughs> ข้างล่าง อืม มีเลขด้วยไม่เป็นไรนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ ลาวสตาร์ว่าจะไม่ทำว่าจะเอาชุดนั้นนะแต่ว่า มันก็ยังมีตัวที่แบบไม่เหมือนกันอยู่เนาะ มีสองกับหกนะคะ ชุดรวม มีสองกับหก ไม่ใช่ ใช่ สองหนึ่งหกโอ้ สามตัวเลยที่ไม่เหมือนกันเนาะ อืมแต่เออใช่ สองหนึ่งหกค่ะที่ไม่เหมือนกันเนาะ อืมลองลุ้นไปอีกวันเนาะ เนี่ยทำยากแล้วนะลาวสตาร์ว่าจะเอาชุดรวม แต่วันนี้ก็เข้าชุดรวมเนาะใช่ไหมใช่ นะคะ อืมแต่วันนี้เรามีหนึ่งไม่มีสิเนาะ สามหนึ่งโอ้แต่ไม่มีแปด แต่ก็ได้เบิ้ลเนาะ ก็ยังดีพรุ่งนี้ขอให้เบิ้ลมาอีกนะ เบิ้ลเอาไปสี่ชุดพอเนาะ จริงก็ชอบเก้าเก้าด้วยนั่นแหละนานพูดอีก พูดไปอีกสถานที่เขาไม่พอ ใครอยากจิ้มก็จิ้มนะคะเก้าเก้าด้วย ไม่ต้องรูดกันทั้งหมดก็ได้ คิดว่าก็ประมาณนี้แหละจะมาประมาณนี้แหละค่ะถ้ามาเบิ้ลอีกเนาะพรุ่งนี้เนาะ อะไรจะเบิ้ลบ่อยๆทุกวันทุกวันเนาะ อืม ก็เป็นว่าตามนี้ก็แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีชุดรวมนะคะชุดรวมพรุ่งนี้คิดว่าจะปังอยู่นะ แต่ก็แต่เดิมอะสามเนาะ สามมาตัวเดิมอีก หนึ่งกับสามกับเก้าโอ้ย ตัวเดิมหมดนี่ <laughs> มีแต่แปดเนาะแปดมาเปลี่ยนเจ็ดตัวเดียวแค่นั้นเอง นะคะใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่เลยค่ะ นะ อ่ะตัวเด่นพรุ่งนี้อย่างนี้เลยเนาะ โอเคนะคะ ถ้าเด่นแค่สองตัวน่าจะเป็นไหนดูก่อนนะคะ เด่นสองตัวนะ ที่เด่นมากสุดนะ ก็คือ สามกับเก้าค่ะสามเก้า แต่ศูนย์ก็แต้มเดียวเองนะคะที่แพ้นะ ก็ได้ลองเขาไงไม่เป็นไรนะเพราะว่าศูนย์ยังไงก็มาอยู่แล้วพรุ่งนี้นะ แต่จะมาจะมานอยไหม วันนี้นอยก็ไหลศูนย์อยู่นะ อืม ก็คิดว่าต้องติดมามั่งแล้วเนาะ นะคะโอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะประมาณนี้ค่ะรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ